แม่แพรวใจเกินแสน
ปาด
ล่าสุดแม่แพ้วสิไง
แม่แพ้วใจเกินแสน Channel วันนี้พี่น้อง โอ้ยโอ้ย
ล่าสุดแม่แพ้วสิไง
โอ้ย
แพรว Channel
เพิ่น
แม่แพร Channel บอก
นมแพรว
เพิ่นโน
นมแพร
นมแมวแกงกับนมอาด
ปาดน้องอานนี่อยู่ใจเกินร้อยแต่น้องแพ้วนี่ไปใจเกินแสนนั่นพอ
ออกมาเราไปเอาไปขึ้นรถนายแอนนะ
เอา
ไปแล้ว
เอาฮะ
ก็ได้เสียผ่าไป
เอา
ฮะ
ขึ้นรถซ้อ
จะมาอ้ายไหม
เสียผ่าไปขึ้นรถซ้อ
ถ้าไปคนละหม่องอยู่ตะวางเสียไปน้ำก่อน
อ้าวมีไฟไปเอาไปละโทรศัพท์อ่ะ
ไปกินข้าวด้วยกันก่อนจังสิบ่ อัน
แล้วมันกับสิเป็นจังสี่ตลอดค่ะถ้าสมมติว่ามือในห้างกันแบบว่าอันนี้
ได้ละ คุณละคุณละ
แต่ที่แบบว่า
ร้อยห้าสี่มือร้อยหลอด
มี จุดนัดพบไหม
อันฉันสื่อขอบคุณเจ้ามาแหม่ฉันลืมเอาหาย
ว่าเป็นน้ำมันแบบผิด
จนมาสอดแจ้ง
เงาเมาไหลค่ะ
เอาอ้ายหนูบ่ได้ตั้งใจเด้หนูสิ่งที่หนูตั้งใจคือหนูสิเอามาฝากแต่ว่าของแม่ร้านน่ะหนูเอาไปให้แล้ว
เป็นกระปุ่นบูดแล้วว่าเป็นกระปุ่นเจ้า
แล้วแต่ก็เราเห็นโทรศัพท์
ของแอนอดีเอามาเนี่ย จนมาแจ้งมันอากาศเย็นอยู่เธอมันบ่เป็นหยังดอกมันกินได้
แล้วที่สื่อไหม
มันบีบโซด
ก็เลยกินได้ไหม
ได้พนะ
บอกซื้อมาแหลกเนี่ยรถเห็นว่า
แต่หมู่บ้านตะไปผุนจะได้วูมันบอ
บอละหามองแรงบีบไม่ไม่หามองแรงอยู่ไหม
อ๋อ
คันแม่นมันบูดกระบูดไม่ไม่นี่ล่ะ
สิลงกับลงมาเลยแม่วะ
ไปให้แล้วลงมา
บอต้องลงแม่แม่อยู่ในเฟรมแล้ว
ลงมาเนี่ยลงมา
ลงดอก
แล้วลงมา
พี่น้องเอ้ยขออภัยซื้อขอบคุณมาฝากให้ด้วยความตั้งใจ
ลงมาแม่บัดนี้แม่
แต่ว่ามันลืม
แม่นั่นก็สิลงหนีเขาได้นั่นหนีได้นั่นน่ะหนีไปแล้ว
ก็จะไปการไปงานตลอด
นั่นนั่น
ไปเคลียร์เงินก่อน
นั่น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 ไปแล้ว
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเขา
มันยังบ่มอบ
พอเรียนโทรศัพท์นี่
เสือ
ต้องไปเอาไปต้องไปเอาไป
เคียงเก้าให้หรือเสือไม่ให้ก่อน
บอมันเป็นเครื่องแอนอยู่แล้ว
อ๋อ
ซ้อนี่มันยังดูดีอยู่ ไปตั้งใจซื้อไหมอีหลีเด้ คอยหังลืมแหม่ ก็ว่าสิอันเอาให้ตั้งแต่อันมาหอดพุ่นละ
ว่าไหนแม่ลงมาไหน
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นเศร้าเสียก็เลยอวยไปเศร้าเสีย
ว่าน คือในโทรศัพท์มาอ่ะ
ผม
อุ้ย ยังหอมอยู่เลย
ที่แหลมไง
7 บาท
เอาเธอว่าข่อยกินบ่เป็นข่อยมักปลาแดกอยู่แต่ว่าข่อยกินกับข้าวปุ้นข่อยว่ามัน
คือจังท่านณเดชน์ท่านว่านี่ท่านณเดชน์เธอมีมูแล้ว
เนี่ย
แล้วกินนั่นข้าวปุ้นกับปลาแดกว่าเป็น
ว่าเป็น คนอยู่ว่าเป็น
แล้วกินน้ำยาปลา
เมืองเลยคือจะเบสแต่เมืองเลยนี่สู่ตาย
บอก
น้ำแจ่ว
น้ำแจ่วแบบน้ำแจ่วหวานแซ่บแบบ
น้ำแจ่วอร่อยกว่าใช่ไหม
พวกเจ้าว่ากันได้กินยัง
สุดยอด
กินน้ำเนี่ย
นะครับ
หาโทรศัพท์ก่อน เขาเป็นนางขาไฟอยู่เรื่องรถ
บ่แม่น
เขาก็เรือกับไปมันอย่างหรือเปล่า
แม่อะไรทั้งหมด
ฮะ
แค่ถึงว่าเราพอดี
ฮะ
เอาเจ้าว่าอย่างว่าทางสายทั้งหมดเลย
พ่อแม่เราไปนั่งค่ะ
ต้องมัดนอกกระเป๋าอันนี่ไปขึ้นรถ
ตัวเองมาเอาโทรศัพท์ให้แม่ก่อน
อืม
ไหนด้วยตามให้แม่นะคณะแม่
เอาเส้นนั่น
ตัวเองมาเอาโทรศัพท์ให้แม่ก่อนนะครับ
ไปโลด
บอเอาตะของได้
เงินอยู่นี่
เขาบอกให้อายไปโลดเงินอยู่นี่
ไม่เห็นพี่ส่งมา
ถ้าจะกระเป๋าไปเที่ยว
แทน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 
อาย
นี่หมด
ใจ เออ
ได้ละ เบลแพ้ว่าพี่
ครั้งนี้นะครับ
นี่ป่ะ
ครั้งนี้ครั้งนี้
เฮ้ยนี่
ใจอะ
อ๋อมีบอดกับซอยอยู่พร้อมอยู่ได้นี่
มีลูกเป็นที่ระทึกความ
เปิด
เอาก็บอกหน้าจอออก
มาล่างออกหมดเลย
ออกแล้วโอ้ยบอกอะไรดอก
อืม
มาต้องใส่รหัสผ่านก่อนเนี่ยต้องล้างเครื่อง
เออล้างเครื่องหรือยัง
เครื่องเก่าแม่ดึงเครื่องเก่าทีมดีแม่จังได้ไหม
ไม่ต้องใส่รหัส
ตกตะลึกเตะก่อนใจ
อ๋อสู้เขาเบิ่งแน่เขาถือว่าเห็น เออ
ไป
หน้าจอสองอัน
เอาเครื่องเก่าไปมาทำทานตกกันนะ
หน้าจอสอง
ไปเบิ่ง
อยู่ในตั้งค่าล้างเครื่องครับรีเซ็ต
โอ้แม่เฮ็ดโทรศัพท์ตกกับมันห่างเลย
โอ้มันเป็นสอง
โอ้ ย
เออมันแตกออกสองจอแล้ว
จอ โอเมน มันมีระบบสองจอ
เอาเหรอ
ระบบสองจอเข้าใจ
เอาแม่
อภินันทนาการจากซอนะคะ
คือนั่งสมัยแท้
ระบบสองจอแบบ
แม่แพ้วจะได้โทรศัพท์ใหม่ได้
เอา มันแตกออกเลย
มันแตกออกจากกันนี่ล่ะแม่
พี่น้อง
โอ้ย
เปิดได้บ่
ผู้โชคดี
ติดบ่
ผู้โชคดีสิได้ไอโฟน14บัตรที่เหนียว
บ่
โอ้แต่ก็เห็นทั้งตาเห็นตกแต่เนาะ
เออ
ผู้โชคดีได้ไอโฟน14จากสว
นี่บอดตกมองนี่บอดแม่ทีเดียว
ของมูเจ้าโต๊ะมันกับว่าตายดอกมันเป็นไอโฟนแหม มันทนคือจังนี่
นี่เด้ต่อก็เลยจะเอาเครื่องไม้ให้แม่แพ้วใส่
ตั้งค่าทั้งหมด
จะได้ติดต่อกันนะ
นี่เด้ให้หมด
ให้รีเซ็ตทั้งหมดเลยก็ลบออกทั้งหมดเลย
นี่เกียรติแพลว Channel นี่
เพจ
แพลว Channel
เดี๋ยวฝากถามน้องอาร์ตแน่ น้องอาร์ตใส่นมน้ำบอ
แก้วจะ
โอ้ยเนาะ ล่าสุดมีหอดนมแพรว
แม่นมแพรวกับแม่นมอาร์ต
ขอบคุณซอนะคะแบ่งปันโทรศัพท์ให้กับ
หาไซชาติให้แม่
แม่นมแพรวค่ะ
แก้วเป็นแม่เก่ามาเพิ่มแม่ ไปไปไกลบอกอะไรตัว
บัดไดแพ้แม่บัดไดแพ้แม่กับโบเกียมขึ้นหนูตัวค่ะ
หลายแพ้มันอยู่ดอกเลยพี่น้อง
มันกดได้บ่แม่
ตกปวดตกว่าตกจะว่าบีเคิง
แม่ต้องเอาอันนี้ไปใส่ก่อนเด้อเดี๋ยวสิไปซื้อมาให้ไหม
อ๋ออันนี้สายชาร์จ
เพราะว่าบ่รู้ว่ามัน
สายชาร์จเอาสายชาร์จไปก่อนลองไปชาร์จดูนะแม่
ใกล้ตัวบ่ได้เอายางไปหัดก่อน
ต้องมีวิธีหมอบด้วยนี่
วะ
เนี่ยไป
ชอบก็ได้
เอาหมดอันนี้
บ่แม่นหมายถึงว่า อันคือจังเขาออกรถแหมออกรถ
ฮับรถแล้วกันนี่ก็ฮับโทรศัพท์ไง หาฐานอยู่ เดี๋ยวกำลังเคลียร์ข้อมูล
จมหากิน
เคลียร์ข้อมูล แม่ก้าวขาใดออกจากบ้านมัน
ก้าวขาแล้ว
เอาทุกขา โอ้ ฝาก
ทำไม่อ่อยเด้อแม่ก็เป็นอ่ะ
จ้า
อยู่บ่อยู่ก็ได้คุณ13 Pro Max สิ
ได้เห็นอยู่ตอนมันตก
เออ โอ้บัดเพิ่นก็เห็นนั่นจ้าๆเนาะ
ไป ลงมาลง
ข้าวที่โศกมาเลยเนาะ
เข้าสิสู้ เข้าสิสู้ก็ต้องช่วยมาก่อน ต้องช่วยก่อน มันต้องมีเหตุแล้ว
บัดห้าหนูตกห้าหนูคือบ่ได้ขาไหม
เอามีอะไรคะ
หนูอยากได้บอ
มาส่ง
หนูอยากได้บอขาไหม
แปลกๆนี่ก็ได้
เดี๋ยวเนาะ ปัญญาพ่อจะได้ขาไหม
เดี๋ยวก็ขายให้เรา
วันนี้ไปต่อ
ต่อแขนต่อขาสิเท้า
10 บาท10 บาท10 บาทมาเร็วมาเร็ว
ต่อแขนต่อขาแล้ว